นี่เหมือนเศียรพระพุทธรูปเลยนะครับ
ใช่
เป็นหินย้อยลงมาที่ปูดออกมานะครับ เล่าขานกันว่าเป็นถ้ำเสือนะครับ
โอ้ละ ไข่ได้
อากาศออกมาจากตรงนี้นะครับ ตรงโพรงตรงนี้นะ
โอ้
อากาศออกมาจากตรงนี้นะครับ
อืมมันแอร์เลย
เย็นไหมเหมือนแอร์เลยใช่ไหม
ใช่
นั่นเป็นถนนที่ผมขี่มาเมื่อกี้นะที่มีปากท่ออยู่ขี่มาอ้อมมานี่แล้วก็เข้าทางนี้นะ มีค้างคาวด้วยนะ
เย็นมากเลย เห็นไหมเลย
ภายในถ้ำ
อยากเข้าป่ะ เข้าไหม
ไม่ไม่ไม่เข้า ครับมาดูเฉยๆมันอันตราย เข้ามาดู เข้าไปเท่าที่จะเข้าได้เป็นไงตัวเล็ก เย็นไหมรู้สึกเย็นไหม
เย็น
เย็นนะ
It's okay.
มันโดนไฟแล้วมันประกายออกมาสวย
มันมีอะไรไม่รู้ ติ๊กติ๊กไปนี่
อ่า
อะไร
อย่าไปจับอย่าไปจับดูได้ระวังตก
ทำไม
ลองส่องไปทางนู้น
สวยอู้ อ้าว
ไป
สวยมาก
เดินไป
ไปไปนะ
เย็นรู้สึกเย็นนะตอนนี้เข้ามาในถ้ำแล้วนะครับ
อืม
รู้สึกเย็นมากแล้วก็หินย้อยนะครับ ลึกนะครับ
อืม
ต่อให้ลึกผมก็จะเข้าไปไม่ลึกนะครับเพราะว่ามันอันตรายนะครับ แม่แนะนำให้ เข้าไปลึกนะครับน่าอยู่มากเลยนะครับถ้ำนี้ดูครับอาณาบริเวณ
อุ้ย
นะครับ
สวยมากเลย
อันนี้เหมือนเศียรพระพุทธรูปเลยนะครับเนี่ย นะครับนี่เหมือนเศียรพระพุทธรูปเลยนะครับ
ใช่
เป็นหินย้อยลงมาที่ปูดออกมานะครับ โอ้ ดูมาเอาไฟฉายมาให้พี่ นะครับ
ไปต่อไปต่อ
ดูตามไฟฉายเลยนะ
เดี๋ยว เราใส่กูกงไป
นะครับนู่น
โอ้
ลึกเข้าไปอีกนะ
ไวมากเลย
สวยมากนะครับ
ก็เข้าไป
ใช่
ไปไป
เห็นไหมครับไกลๆนู้นนะ
อืมไปไหม
จะมีเป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องเลยนะ
ต้องไปอ่ะ
เป็นห้องห้อง
นะครับ
ไอ้ตาใส่ตาตา
เป็นห้องเป็นห้อง
เป็นห้องห้องเดียวเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว ห้องอะไรเดียวเดียว
ชี้หน่อยนะ
สมัยก่อนตรงนี้นะครับเคย เล่าขานกันว่าเป็นถ้ำเสือนะครับ แต่ปัจจุบันนั้นจะยังไงไม่อาจทราบได้นะครับ
อืมตาม
นะครับ
รู้สึกว่ายังไง
คือถ้ำเสือนะครับ
อ่ะบอกแล้วเสีย
ก็เขาบอกต่อกันมาเขาเล่ากันมานะครับ
ไป ไปต่อสวยมากเลย โอ้น่าน่าจะอยู่ อุ้ยมีอะไรเนี่ย
โอ้มีคางคกด้วย
อืม
โอ้
คางคกเย็นนะครับเข้ามาข้างในนี่รู้สึกเย็นมากเลย
โอ้ใช่ มันก็อยู่ที่นี่
โอ้ มีเข้าไปอีกนะครับ
เข้ามาเข้าไปรู้ไหม
ผม คงต้องเข้ามาถึงแค่ตรงนี้พอนะครับเพราะมันจะลึกเกินไปอันตรายนะครับผมมากับน้องๆด้วย นะครับ
จะไปที่นู่นไหมไป
อ่า
ไม่ต้องไป
ไกล
ไม่ไม่ไม่ต้องไปแล้วไม่ต้องไปแล้วไป
หรอก
ๆนะ
ไป
จ้ะมึง lagi belakang
กลับออกไปอันตรายพอแล้วแค่นี้พอแล้วนะ
Hmm, แค่นี้พอแล้ว
หวังว่าทุกท่านคงเข้าใจนะครับ
อืม
โอ้เย็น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 
Aku ubah.
Yang beyo takut.
Tak apa. Hmm.
Oh, itu bisa tuh ya buat ni.
น่าอยู่มากครับถ้ำนี้
Hmm.
Aku
ฝั่งนี้ก็มีนะครับฝั่งนี้ก็มีไม่รู้ว่าทะลุตรงนู้นไหมเดี๋ยวลองเข้าไปดูนะคงจะไม่ลึกเกินไป โอ้หินย้อยนะครับท่านผู้ชม
อ้าว
หินย้อยไหมครับเห็นไหมครับ
ไอ้
Ah, selesai ah.
พี่น่ะ
Hmm.
อ่า
สวยมากเลยอ้าว
หินย้อย นี่
ไหน
สวย
โอ้ละ ไข่ได้ไหน
หินย้อยนะ
อืม นี่
ระวังหัวด้วยนะระวังศีรษะด้วย นู่นเป็นเป็นโพรงถ้ำเข้าไปอีกครับ
อันนี้สวยมากเลย
ผมไม่แน่ใจว่าสมัยก่อนนี้มีมนุษย์ยุคหินเข้ามาหลบอาศัยอยู่หรือเปล่านะครับ แต่สวยมากนะครับภายในถ้ำ
Takut
อันนี้เป็นโถง
di kok tadi nak.
Eh,
ชื้น
Lajak
Muk bro.
Takut.
ดูบนเพดานนะ
เออใช่
ก็มีโพรง
Pak tengok ni.
นะครับ
Eh, mu nak kisah ke gai aku tak tahu. Aku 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 enggak. Nanti nanti kau ikat kamu ku bidang tu. Masuk lah.
Masuk dalam lu.
Hmm.
Ya.
Hmm. Ku te te ke ke masuk haji ni. Eh, haji ni agama lagi.
มีค้างคาวบินเต็มเลยนะ
สวยมากเลย
โคตรสวยเลย
ค่อยไปต่อค่อยค่อยค่อย
มีห้องอีกนะ
โอ้
มี
มี
ไปไป
ทางออก
หลายห้องเลยนะครับแยกออกไปแยกออกไปนะครับ
จะไป
สมกับคำล่ำลือจริงๆนะครับว่า ถ้ำทั้งเขานะครับ ไอ้นี่ไม่ใช่ภาพเขียนสีโบราณนะครับผมแวะตลกนิดหนึ่งนะครับเป็น
มี มีนกนก
คนสมัยใหม่นี่แหละเข้ามาเขียนนะครับ เดี๋ยวเข้าใจผิดอีกนะครับ
มีมีนก
แวะตลกนิดหนึ่งอันนี้ด้วยนะครับไม่ใช่ภาพเขียนสีสมัยโบราณนะ
มี burung. Pak burung duduk sini dah ni mana?
อ๋อนี่มีหินย้อยด้วย
Ni.
โอ้นกมีอะไรนะ
ค้างคาว
อ๋อลาวา
ข้างข่าว สวยมากเลยที่นี่
อืม
ลองที่นี่ได้
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ก็คงจะ เป็นถ้ำใหญ่อยู่เพราะว่าน่าจะเข้าไปได้หลายทางหลายนะเห็นไหม
ใช่
แต่ว่าเนื่องด้วยวันเวลาการเวลาน้ำเซาะดินดินดินมาเรื่อยๆแล้วก็ถม นะไป ไม่ต้องเข้าไปลึกหรอก
Nampak sungguh pak.
เข้ามาไม่ลำบากนะเข้ามาแบบสะดวกมากเลยนะครับแต่ว่าผมไม่เข้าไปลึกแค่นั้นเองนะครับ
เข้า
ทะลุตรงนู้นก็ทะลุออกทางออกแล้วที่มาเมื่อกี้ที่จอดรถไว้นะครับ ตรงนู้นเห็นน้องไหมครับที่เดินไปนะ
ไปไปที่นี่
แต่ว่าที่โถงถ้ำเมื่อกี้นะครับที่ผมพาไปดูเมื่อกี้นั้นผม ว่าลึกมากเลยนะ ลึกนะ
จอที่นี่ค่ะ
มีบันไดด้วยนะครับไม่รู้ของใครมาทำไว้นะ มีบันไดขึ้นตรงนี้
บันไดครับ
โอ้เย็นมากเป็นห้องโถงครับท่านผู้ชมครับ โอ้ตรงนี้เย็นมากเลยนะครับนี่
อู้
รู้สึกเย็นวาบเลยนะ
อู้เย็นมากเลย
นะเย็นไหมมีบันไดทำขึ้นด้วยเนี่ย อ๋อบันไดเมื่อกี้นะครับบันไดเมื่อกี้น่าจะเป็นเอามาพาดตรงนี้นะแล้วก็ขึ้นไป นะครับดูครับท่านผู้ชม
อู้ทำไมเย็น
นะครับผู้ติดตามทุกท่านนะครับดูเอานะครับ
กดติดตามด้วย
ตรงนี้เย็นมาก
ใช่ กดติด
เย็นมากเลยนะ
อู้
นี่ขนาดเพิ่งบ่ายนะครับเย็นแล้วนะครับเอาแวะตลกนิดหนึ่งนะครับ โอ้นี่นี่นี่เหมือนอากาศออกมาจากตรงนี้เลยนะครับผมรู้สึกได้อากาศออกมาจากตรงนี้นะครับ
อืมใช่
ตรงโพรงตรงนี้นะ
โอ้
อากาศออกมาจากตรงนี้นะครับ
อืมมันแอร์เลย
เย็นไหมเหมือนแอร์เลยใช่ไหม
ใช่
เย็นมากเลย
มันแอร์ เย็นมากเลยนี่
อ่าเย็น ทุกท่านครับที่เห็นอยู่เบื้องหน้านะคล้ายๆเจดีย์เลยนะครับเป็นหินเหมือนเจดีย์นะครับ
แต่ก็เย็น
แต่ว่ายังขนาดออกมาตรงนี้แล้วนะยังรู้สึกเย็นอยู่เลยนะครับเหมือนแอร์เป่าอยู่ตลอดนะครับ
เย็นชิบหายเลย
อืม เหมือนแอร์เลย เย็น อันนี้อะไรอ่ะ เขาบอกดูมาจุ
เดี๋ยวเข้าไปดูหน่อย อ๋อ เนี่ยพอพ้นออกมาจากตรงนี้แล้วก็ไม่รู้สึกเย็นเท่าไหร่นะครับไม่ไม่รู้สึกว่ามันเย็นอยู่แต่ว่ามันไม่มันไม่เหมือนอ่าลมเป่าอยู่ตลอดนะครับ
อืม
ปกติแล้วตรงนี้นะครับ เป็นหินย้อยลงมาเลย
โดนเคลียร์นะ
Tanya yo.
อ่านี่กลับมาเย็นอีกแล้ว
จะไปจะไปไหนต่อ
ตรงนี้นะ ช่องนี้
ไป
นี่
เครื่องลังลัง
ระยิบระยับเลยเห็นไหม
สวยมากเลย ตรงนี้ บัวไอ เราudah mak ai sini. Mani
ไม่น่าเชื่อนะครับถ้ำทั้งภูเขาเลยนะครับ ผมสันนิษฐานว่าตรงนี้นะครับถ้าย้อนกลับไปเมื่อหลายๆปีก่อนนะครับก็คงจะเป็นที่อยู่ที่อาศัยของบรรพบุรุษของเรานะครับ
มานี่
บอกแต่ว่าจบ
มานี่
ฮะ
มานี่
ครับสำหรับในวันนี้คลิปสำรวจถ้ำก็ จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากว่า ผมพาเด็กมาด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผม ไม่แนะนำนะครับถ้าจะมาคนเดียวก็ควรที่จะไม่เข้าไปในถ้ำที่ลึกจนเกินไปหรือว่าเข้าไปในป่าลึกจนเกินไปนะครับมันจะเกิดอันตรายนะครับมันเคยมีเรื่องหลากหลายเรื่องนะครับที่เกิดขึ้นนะครับอย่างเช่น มีคนหายสาบสูญไปนะครับหายสาบสูญไปในในป่านะครับ ซึ่งผลจากการพิสูจน์หลักฐานแล้วนะครับญาติของเขาได้ไปแจ้งความนะครับ รอยเท้านะครับมีคนไปมีคนไปเพราะว่าเส้นทางนั้นก็คือเข้าทางเดียวออกทางเดียวนะครับ แต่ว่าไม่มีรอยเท้าที่ว่ากลับออกมานะครับซึ่ง ก็หาข้อพิสูจน์ไม่ได้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับดังนั้นแล้วนะครับครูบาอาจารย์ผมก็ได้บอกมาแล้วนะครับว่าก็คือว่าในป่าหรือว่าในถ้ำหรือว่าที่ อื่นๆนะครับเราไม่ควรไปลบหลู่ในสิ่งที่เรามองไม่เห็นตัวนะครับอย่างที่ผม มาหรือว่าอย่างที่ผมทำในหลายๆคลิปหรือว่าบางคลิปที่ว่าท่านผู้ชมได้เห็นนะครับผมจะเป็นการกราบไหว้บอกกล่าวก่อนนะครับเจ้าที่เจ้าทางหรือว่าผู้ที่พิทักษ์ผืนป่าแห่งนั้นนะครับว่าเรามีความเจตจำนงอะไรที่จะเข้ามาทำอะไรนะครับ แล้วก็แจ้งจุดประสงค์ไปนะครับเราไม่ได้มาลบหลู่นะครับแต่เรามาเพื่อที่จะมาเรียนรู้มาศึกษานะครับ อย่างถ้ำนี้นะครับ ผมสันนิษฐานว่าในอดีตนะครับผมว่าน่าจะเป็นที่อยู่อาศัยนะครับของคนนะครับ เพราะว่ามันเป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นกันแล้วแหละครับแต่ว่าผมไม่กล้าเข้าไปลึกจนเกินไปนะครับมันกลัวเป็นอันตรายเพราะว่าช่วงนี้ที่นี่ฝนตกนะครับอากาศชื้นปกติในถ้ำนั้นก็ชื้นอยู่แล้วนะครับผมกลัวแบบสัตว์มีพิษสัตว์เลื้อยคลานนะครับเพราะว่าในถ้ำมันมองไม่เห็นมันมืดนะครับไฟฉายผมก็เอามาแค่อันเดียวนะครับแล้วก็มีเด็กมาด้วยอันตรายนะครับผิดพลาดประการอย่างไรก็กราบขออภัยด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับว่าจะไปที่ไหนทำอย่างไรนะคอยติดตามนะครับขอบคุณมากครับสำหรับผู้ติดตามและท่านผู้ชมบ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับ ไปแล้วจ้า